สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แคปชั่นนี้โดนโยงจนได้ ชาวเน็ตจับตาเลดี้ปราง แคปชั่นสะเทือนดวงดาว หลังโต้งพลอยส่ออินเลิฟ กลายเป็นคนที่ถูกจับตามองหนักมาก ในนาทีนี้ไปแล้วสำหรับเลดี้ปราง หรือปรางกนลันวงขจรไกร หลังอดีตแฟนหนุ่มโต้งทูพีสอกเขากำลังอินเลิฟครั้งใหม่ กับดาราสาวตัวมัม พลอยเชอร์มาน โดยล่าสุดสาวพลอยเพิ่งทำชาวเน็ตร้องฮิ้วกับภาพคู่ และแคปชั่นสุดคลั่งรักว่า I told the star about you ฉันกระซิบดวงดาวถึงเรื่องเธอ ซึ่งต่อมาจากนั้นฝ่ายสาวปรางก็ลงภาพจากทริปเที่ยวต่างประเทศ และแคปชั่นว่า อยู่ที่ว่าจะกังวลหรือสนุกไปกับมัน ก็แค่นั้นเอง งานนี้เลยไม่วายโดนชาวเน็ตจับโยงว่าโพสต์นี้เกี่ยวข้องกับข่าวคราวรักครั้งใหม่ของอดีตแฟนหนุ่มหรือไม่ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ